สวัสดีค่ะทุกคน สำนักข่าวโซชินมุนของเกาหลีใต้ มองว่าอาวุธเกาหลีใต้หรือ K-Defense คือเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยเหนือกว่ากัมพูชาอย่างท่วมท้น ในสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดน ตอนนั้นเราเล่าเรื่องยุทโธปกรณ์ทั้ง 3 ระบบที่ถูกกล่าวถึงไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือ ปฏิกิริยาของผู้ชม โดยเฉพาะชาวเกาหลีใต้ที่มีทั้งการประกาศความเป็นพันธมิตร จนถึงขั้นเสนอให้สนับสนุนอาวุธให้ฟรีๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทสรุปจากข่าวดังกล่าว พร้อมทั้งพาไปฟังเสียงจากคอมเมนต์สุดเดือดจากทั้งสองประเทศ ที่สะท้อนทั้งความรู้สึกผูกพันทางประวัติศาสตร์ ความเชื่อมั่นในศักยภาพทางทหารของไทย และความหวังในการกวาดล้างอาชญากรรมในภูมิภาคค่ะ อย่างที่เราทราบกันจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สำนักข่าวโซชินมุนได้วิเคราะห์ว่า การครองความได้เปรียบของกองทัพไทยมาจากยุทโธปกรณ์เกาหลีใต้หลัก 3 ระบบค่ะ 1 คือ อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง KGB ที่ใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในภูมิประเทศที่ซับซ้อนอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เหมือนการผ่าตัดด้วยมีดสัญญาพาต 2 คือ เครื่องบิน T-50TH Golden Eagle ที่ส่งไปประจำการใกล้ชายแดนเพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา และป้องปรามไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาตอบโต้โดยไม่ยั้งคิด และ 3 คือ เรือฟริเกตชั้นภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นเรือรบที่ทรงอานุภาพที่สุดลำหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทำหน้าที่ปิดล้อมทางทะเล ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาได้อย่างสมบูรณ์ บทสรุปของโซชินมุนเน้นย้ำว่า การนำยุทโธปกรณ์เหล่านี้มาใช้ได้เพิ่มขีดความสามารถในการป้องปราม และอานุภาพการรบของไทยในสถานการณ์จริงได้อย่างมีนัยสำคัญ และความร่วมมือนี้ได้ผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจทางทหารที่แท้จริงในภูมิภาคไปแล้วค่ะ ซึ่งนี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสตอบรับอันน่าสนใจที่เราจะพาไปดูกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการเสนอแนะให้เกาหลีใต้สนับสนุนอาวุธเพิ่มเติมอีกด้วย อย่างอียงจอง ที่คาดการณ์ว่าถ้ามีK9และชุนมู กองทัพกัมพูชาคงได้สัมผัสกับนรก อีสานจินก็เสนอว่าควรสนับสนุนมิสไซล์เพิ่มเติมให้ฟรีไปเลย จะได้เป็นการยืนยันประสิทธิภาพในการรบจริง และเป็นโฆษณาด้วย และยูเซอร์ลีบอกว่าช่วยกวาดล้างองค์กรอาชญากรรมในกัมพูชาให้หมด ผมอยากจะสนับสนุนกระสุนให้สัก1 ล้านนัดเลย
อย่างไรก็ตามก็มีบางความคิดเห็นที่ตั้งข้อสังเกตและสงสัยในความถูกต้องของข้อมูลที่ระบุว่าไทยใช้อาวุธเกาหลีใต้อย่างชัดเจน อย่าง Big Eyes แสดงความเห็นค่อนข้างรุนแรงว่าไม่มีอะไรยืนยันว่าใช้อาวุธเกาหลีเลยสักนิดเดียว ในข่าวก็พูดเอง แล้วมาพาดหัวว่าอานุภาพ K-Defense ได้ยังไงกัน ซังอโรสารังฮันอีเนาะก็เสริมว่าจริง ไม่มีอะไรยืนยันเลยสักอย่าง เพราะกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบ F-16 บินขึ้นไปก็จบเกมแล้ว จะต้องเป็นอาวุธเกาหลีอะไรกัน แต่ก็มีคนไทยอย่างภูชิตสกิดปิ่นตอบกลับไปว่า แม่ทัพเรารายงานแล้วนำเข้าลำเบิดจากเกาหลีใต้ และมันแม่นยำมากรุนแรงด้วย และสัตยะคำคมที่สรุปแบบติดตลกว่าเกาหลีผลิตอาวุธ ไทยเราเป็นคนใช้ กัมพูชารีวิวอาวุธ ครบจบในที่เดียว สุดยอดจริงๆ Geopolitics และประเด็นอาชญากรรม ความเห็นอีกส่วนหนึ่งพูดถึงประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์และปัญหาอาชญากรรม โดยมีการระบุถึงการต่อสู้กับกลุ่มอาชญากรรมไซเบอร์ที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน อย่าง Hard Google ที่บอกว่า ประเทศไทยเรากำลังสู้อยู่กับประเทศสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์แห่งการหลอกลวง เราจะจัดการพวกมันให้หมด และ GHVJK ที่กล่าวถึงการแก้แค้นให้พันธมิตรที่ถูกกระทำโดยกลุ่มอาชญากรรมในกัมพูชาว่า ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ล้วนเป็นพันธมิตรของไทย กัมพูชาบังคับใช้แรงงานและหาประโยชน์จากพวกเขา ถึงขั้นเสียชีวิต และบังคับค้าอวัยวะด้วย ไทยจะไม่อดทนกับเรื่องนี้ เราต้องแก้แค้นให้พันธมิตรของเรา และทำให้กัมพูชาต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป ซึ่งมุมมองนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก โดยสรุปแล้วนะคะ การนำเสนอข่าวเรื่อง K-Defense ในสนามรบจริงนี้ทำให้เกิดการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพทางทหารของไทย และตอกย้ำความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ ในฐานะพันธมิตรเก่าแก่ที่พร้อมจะสนับสนุนกันในยามจำเป็นค่ะ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของไทย ในการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการด้วยค่ะ